วันนี้เป็นข่าวดีของเรื่องสินค้าภาคการเกษตร นะครับที่บอกว่าโตอย่างต่อเนื่องเลย มกราคมถึงพฤศจิกายนปีที่แล้ว เนี่ยยอดส่งออกเนี่ย 1.5 ล้านล้านบาท โอ้โหเนี่ยเพิ่มขึ้น 22% เนี่ยเข้ามาดูครับว่าในส่วนของการส่งออกไปยัง ประเทศที่เรามีข้อตกลงเขตการค้าเสรี FTA เนี่ยอย่างจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ เปรู ชิลี อินเดีย ฮ่องกงเนี่ยนะครับยอดเนี่ยประมาณ 901,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 18.5% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันปี 64 คือประเทศที่เราทำ FTA เนี่ยนะครับก็จะไม่มีอุปสรรคเรื่องภาษี นะถ้าเราไม่ทำเวลาเราส่งสินค้าเกษตรไปนะครับก็จะไปเจอภาษีบวกเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นสินค้าเราเนี่ยราคาก็จะสูงขึ้น สินค้าที่เราส่งออกไปประเทศที่เรามีข้อตกลง FTA กันอยู่เนี่ยมากสุดคือผลไม้ นะครับของปรุงแต่งจากเนื้อสัตว์ผมไปดูรายละเอียดแล้วก็เช่น อย่างเช่นพวกไส้กรอกฮอทดอกเอาเนื้อสัตว์มาแปลงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ผลิตภัณฑ์จากยางพารานี่ก็ยังส่งออกสูงนะท่านผู้ชมครับ แล้วก็พืชผักเพื่อการบริโภค ผลิตภัณฑ์พวกแป้งที่แปรรูปมาจากนะครับสินค้าด้านการเกษตร มาดูตัวเลข การค้ากับประเทศในกลุ่มอาเซียนนะถือว่าบ้านใกล้เรือนเคียงอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับก็ประมาณ 502,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 24% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี 64 สินค้าที่เราส่งออกไปยังประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยสูงสุดเป็นน้ำตาลทราย นะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีเครื่องดื่ม ที่แปรรูปมาจากสินค้าเกษตรนี่แหละเต้าหู้ครีมเทียมน้ำปลาน้ำมันหอยนี่เราก็ส่งไปเยอะ นะอาจจะเป็นประเทศแบบบ้านใกล้เรือนเคียงด้วยนะครับของปรุงแต่งจากธัญพืชแล้วก็อาหารสัตว์ นะครับที่ทำมาจากสินค้าด้านการเกษตรมาดูครับและภาพรวมเลยทั้งหมดเลย นะครับ สินค้าด้านการเกษตรนะฮะที่เราส่งออกไปตลาดที่ใหญ่ที่สุดก็คือจีนครับ รองลงมาคือญี่ปุ่น อินเดียเกาหลีและออสเตรเลียมาดูครับว่าสินค้าที่เราส่งออกไปยังประเทศต่างๆเนี่ย มากที่สุดคือผลไม้ครับ 160,000 ล้านบาทโอ้โหประเทศไทยเนี่ย เรียกว่าเป็นประเทศแบบผลไม้เมืองร้อนอยู่แล้วนะการส่งออกไป มากมายนะทุเรียนเงี้ย ลำไยมังคุดโอ้นะครับนี่แน่นอนของปรุงแต่งนะของปรุงแต่งจากเนื้อสัตว์ปลาและสัตว์น้ำอย่างที่บอกพวกไส้กรอกฮอทดอกนักเก็ตอะไรต่างๆเนี่ยครับ 97,000 ล้านบาท ผลิตภัณฑ์จากยางพาราครับ 83,000 ล้านบาทก็ยังถือว่ามากอยู่ นะครับพืชผักเพื่อการบริโภค 49,000 ล้านบาท และแป้งจากธัญพืชเนี่ยนะครับ 42,000 ล้านบาท